สวัสดีครับ ผมกุ๊กไก่นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเครื่องมือที่ช่วยขันน็อตสกรูก็คือไขควงไฟฟ้ากันครับ การขันน็อตสกรูโดยทั่วไปเราก็ใช้ไขควงมือในการขัน ไขควงมือบางชนิดมีตัวช่วยที่ทำให้เราขันได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น แต่ถึงแม้จะใช้ไขควงมือที่ดี แต่การทำท่าซ้ำๆเดิมๆเป็นเวลานานก็อาจจะทำให้เกิดความล้าหรือความบาดเจ็บได้ อาจจะเป็นตะคริวกินต่อเนื่อง หรืออาจจะสะสมมากๆเป็นเอ็นอักเสบ ไขควงไฟฟ้านั้นลดภาระ ลดความบาดเจ็บ แล้วก็ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้น ไขควงไฟฟ้านั้นมีผลิตมาในหลายรูปทรง เพื่อการใช้งานที่แตกต่างกันไป ลองดูตัวอย่างแบบที่นิยมใช้กันครับ ไขควงไฟฟ้าทรงแท่งแบบนี้เหมาะใช้กับชิ้นงานวางบนหน้าโต๊ะ เพราะว่าเราไม่ต้องเอียงข้อมือ สามารถควบคุมแรงกดได้ละเอียด สำหรับน็อตเล็กหรือว่าชิ้นงานที่เปราะบาง เช่นแผ่น พี ซี บี แต่การใช้งานแนวดิ่งเนี่ยแรงกดจะไปลงที่ข้อศอก ก็ต้องระวังความบาดเจ็บที่เอ็นข้อศอก ป้องกันปัญหาได้โดยการใช้มืออีกข้างหนึ่งช่วยกดด้านท้ายด้ามไขควงแทน ไขควงไฟฟ้าทรงแท่งนี้จะไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานในแนวแขน เพราะว่าจะทำให้เอ็นข้อมือยืดมากอยู่ในท่าที่อันตรายเนาะ แล้วก็ต้านแรงได้ไม่ดี ต่อมาจึงมีไขควงไฟฟ้าสองท่อนพับได้ ถ้าหากว่าไม่พับด้ามก็จะเป็นไขควงทรงแท่งใช้งานในแนวดิ่ง ถ้าหากว่าพับด้ามก็จะเป็นไขควงทรงปืน ใช้งานในแนวตั้ง สามารถต้านแรงบิดได้ดี แล้วก็ไม่เป็นภาระต่อข้อมือ ให้ความยืดหยุ่นในการทำงาน ลักษณะแบบนี้เป็นที่นิยมใช้ในญี่ปุ่นครับ ไขควงไฟฟ้าทรงปืนแบบนี้ให้การจับถือถูกต้องกับสรีระ ทำให้แนวปลายไขควงเนี่ยเล็งตามแนวแขน ทำให้เราสามารถจรดปลายไขควงเข้ากับน็อตสกรูได้อย่างแม่นยำ เล็ก เบา คล่องตัว ใช้ง่าย เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมมากครับ สุดท้ายก็เป็นไขควงไฟฟ้าทรงสว่าน ซึ่งขนาดใหญ่และแพงกว่าแบบอื่นๆ แต่ก็เป็นไขควงที่มีความสามารถสูงสุดด้วย เพราะใช้มอเตอร์ประสิทธิภาพสูง คลัตช์เต็มรูปแบบความละเอียดสูง มีความสามารถในการควบคุมรอบหรือปรับเกียร์ ซึ่งมีผลต่อการควบคุมคุณภาพการขันมากๆ ระยะเวลาและก็อายุการใช้งานก็จะนานกว่าแบบอื่นๆ เพราะว่าใช้แบตเตอรี่มาตรฐานก็ถือว่าเป็นเครื่องมือกึ่งถาวร ปัจจัยที่ทำให้ไขควงไฟฟ้าทำงานขันได้ดีกว่าอุปกรณ์อื่นๆ ก็คือความเร็วรอบที่ค่อนข้างช้าครับ รอบช้าที่ว่าเนี่ยคือความเร็วประมาณ สองร้อยถึงหนึ่งพัน รอบ รอบหมุนที่ช้าลงช่วยลดอาการไขควงปีนหัว ลดความเสียหายของหัวน็อตแล้วก็ดอกไขควง ทั้งยังช่วยควบคุมการขัน กำหนดความแน่นหรือความจมได้ดีกว่า ความสามารถควบคุมรอบเร็วช้าด้วยสวิตช์ได้เนี่ยช่วยให้คุณภาพงานขันดีขึ้นมากครับ การเริ่มต้นเกลียวเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้รอบที่ช้ามากเพื่อช่วยตั้งสกรูหรือช่วยป้องกันการปีนเกลียว หลังจากที่เกลียวเข้าไปแล้ว เราจึงสามารถเร่งรอบเพื่อช่วยลดเวลาในการขันได้ เมื่อเข้าไปจนใกล้สุด หัวใกล้จะจม เราจึงชะลอรอบอีกครั้งหนึ่ง เพื่อช่วยกำหนดความแน่นหรือความจม ไขควงไฟฟ้าที่ดีจะมีสวิตช์ที่ละเอียดสามารถคุมรอบได้ตั้งแต่หมุนช้าๆจนเกือบหยุดนิ่ง ไปจนถึงความเร็วสูงสุด แต่ไม่ใช่ไขควงไฟฟ้าทุกตัวที่สามารถคุมรอบหรือความละเอียดได้นะครับ ไขควงไฟฟ้าราคาถูกมักจะมีสวิตช์กดติดปล่อยดับ ไม่สามารถคุมรอบได้ สวิตช์ที่ควบคุมรอบได้มักจะอยู่ในไขควงทรงสว่านเต็มรูปแบบราคาสูงแบบนี้ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็มีความละเอียดแตกต่างกันด้วย แล้วก็มาถึงหัวใจสำคัญของวิดีโอนี้คือระบบคลัตช์ครับ คลัตช์คือกลไกที่จะหยุดการหมุนของดอกไขควงเมื่อถึงค่าแรงบิดที่ตั้งค่าเอาไว้ ทำให้ชิ้นงานไม่เสียหาย ไม่ว่าจะเป็นสกรูตัวเล็ก เกลียวละเอียดมาก เกลียวสั้นมาก หรือว่าเป็นวัสดุเนื้ออ่อนก็ตาม คลัตช์ของไขควงคลัตช์นั้นจะมีลักษณะละเอียด เที่ยงตรง แม่นยำ ละเอียดในที่นี้หมายถึงค่าเริ่มต้นที่น้อยแล้วค่อยๆไต่ระดับความแข็งขึ้นไปทีละนิด ทีละนิด ทำให้เราสามารถควบคุมความแน่นหรือความจมของน็อตสกรูได้อย่างใจ ความเที่ยงตรงหมายถึงความสามารถในการทำซ้ำค่าเดิมๆได้ใกล้เคียงกัน ขันน็อตร้อยตัว แน่นเท่ากันทุกตัว แม่นยำในที่นี้หมายถึงขอบเขตการทำงานของคลัตช์ที่ตัดการทำงานสนิทและชัดเจน สม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นรอบเร็วหรือรอบช้า ไขควงคลัตช์นั้นใช้สำหรับงานติดตั้งหรืองานประกอบที่ต้องการความละเอียด งานที่ต้องการทำซ้ำเยอะ ต้องการความเร็ว แต่ก็ไม่ต้องการให้ชิ้นงานเสียหาย เช่น ผมประกอบเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือช่างเหล่านี้ซึ่งสกรูแค่หนึ่งมิลลิเมตร ขันเข้าเนื้อพลาสติกนิ่มๆ แต่ก็ไม่ต้องกลัวรูด เพราะว่าคลัตช์ทำงาน ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นเปลือกพลาสติก กะโหลกพัดลม หน้ากากแอร์บางๆ แต่ก็ไม่รูดไม่แตก ประกอบเคสคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นโลหะแผ่น น็อตเล็กมากเกลียวละเอียดมาก แต่ก็ขันได้แน่นพอดี เกลียวไม่ฉีก ประกอบชุดสี แฟริ่งรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าคอนโซลรถยนต์ ก็ไม่ทำให้สีกระเทาะ ก็ไม่ทำให้พลาสติกยุบ ประกอบเฟอร์นิเจอร์ โซลาร์เซลล์ ติดตั้งไฟฟ้า ทำงานคล่องตัว เพราะว่าขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ไม่เมื่อยแขน แล้วก็เปลี่ยนดอกได้ง่าย สายงานก่อสร้าง วัสดุแผ่น ผนัง ฝ้า ไม้แผ่น เหล็กปิดหน้า ก็สามารถควบคุมความจมความแน่นของสกรูได้พอดี และผมคิดว่าน่าจะถูกใจช่างไฟฟ้ามากเป็นพิเศษ เพราะว่าไม่ต้องกลัวน็อต terminal หรือว่า unit ที่เป็นพลาสติกแตก ทันทีที่คลัตช์ทำงาน รับประกันได้ว่าขันแน่นเท่ากันทุกตัว ไขควงคลัตช์ดีๆก็จะมีไฟหน้าเครื่องที่สว่าง ช่วยในการทำงานในมุมอับแสงภายในตู้ได้มาก ตัวเครื่องเองก็ทำจากพลาสติกและยางที่มีความหนาเฉลี่ย สาม มิลลิเมตร จึงมีความเป็นฉนวนสูง มีค่า Dielectric Strength อย่างน้อย สองหมื่นห้าพัน โวลต์ ทำหน้าที่เป็นฉนวนอีกชั้นระหว่างผู้ใช้งานกับไฟฟ้า เพิ่มความปลอดภัยในงานได้อีก ผมเชื่อว่าหลายอาชีพจะได้ประโยชน์จากเครื่องมือตัวนี้ครับ เพราะว่าประโยชน์การใช้งานนั้นไม่จำกัดจริงๆ แต่ด้วยความที่ไม่เป็นที่รู้จักและก็ไม่เป็นที่นิยมในไทย จึงมีจำหน่ายในประเทศเนี่ยน้อยรุ่นมากๆ วันนี้จึงมีตัวอย่างมานำเสนอแค่ สอง ตัวเท่านั้นเองครับ คือ Makita ดี เอฟ ศูนย์ สาม สาม แล้วก็ DeWalt ดี ซี เอฟ หกศูนย์หนึ่ง DeWalt ดี ซี เอฟ หกศูนย์หนึ่ง เป็นไขควงคลัชที่ดีที่สุดในปัจจุบัน ใช้มอเตอร์ brushless ทำให้ขนาดเล็ก เสียงเบาแล้วก็นิ่ม ตัวเครื่องสั้นมากทำให้เข้าที่แคบได้ดี น้ำหนักรวมแบตแค่ เก้าร้อย กรัม ถือเบาใช้งานง่าย มีไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าเครื่อง สาม ดวงให้แสงนวลสว่าง ไม่สะท้อน ไฟ สาม ดวงก็ให้การมองเห็นได้จากทุกทิศทางทุกตำแหน่ง ไม่ทำให้เกิดเงาซ้อน ก็ให้ภาพได้ชัดเจนมาก สาเหตุที่ ดี ซี เอฟ หกศูนย์หนึ่ง เป็นไขควงคลัชที่ดีมาก คือการมีสวิตช์แล้วก็ชุดคลัชที่ละเอียดครับผม การมีชุดคลัชขนาดใหญ่ทำให้ได้ความละเอียดในระหว่างเบอร์สูง ตัดการทำงานได้ไวแล้วก็เที่ยงตรงมากๆ คลัชก็ใช้ง่ายเพราะว่ามีมือบิดขนาดใหญ่ มีลายกันลื่น บิดและมีเสียงคลิกชัดเจน สวิตช์ควบคุมความละเอียดเลือกได้ตั้งแต่ สามสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบ ทำให้เราปรับเปลี่ยนการขันได้ในระหว่างงานโดยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ ทำให้สามารถใช้งานได้ง่าย ในแง่ของการใช้งาน ดี ซี เอฟ หกศูนย์หนึ่ง ไปเจาะรูเนี่ยสามารถทำได้ครับ เพราะว่าแรงบิดสูง ความเร็วรอบเครื่องออกจะต่ำไปหน่อยที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบ เพราะฉะนั้นถ้าเจาะสว่านก็จะช้า แต่จะเหมาะมากถ้าหากว่าเราเอาไปใช้กับดอก step drill หรือว่า countersink อีกตัวเลือกหนึ่งก็คือ Makita ตระกูล ดี เอฟ ครับผม ดี เอฟ ศูนย์ สาม สอง หรือ ดี เอฟ ศูนย์ สาม สาม ดูจากภายนอก ดี เอฟ ศูนย์ สาม สาม นี่จะตัวยาวกว่า ดี ซี เอฟ หกศูนย์หนึ่ง พอสมควรเลยครับ เพราะว่ามอเตอร์ยังเป็นแปรงถ่านอยู่ เพราะฉะนั้นจะกินไฟนิดนึง แต่ก็ซ่อมง่ายแล้วก็มีอะไหล่เปลี่ยนราคาประมาณ สี่ร้อย บาท ไฟหน้าเครื่องเป็น แอล อี ดี ดวงเดียวไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ก็ก็พอเห็นชิ้นงานครับผม ตัวคลัชมีความละเอียดดี แต่ว่าแรงบิดเริ่มต้นนั้นจะสูงกว่าของ ดี ซี เอฟ หกศูนย์หนึ่ง เล็กน้อย จุดแตกต่างที่ชัดเจนของ ดี เอฟ ก็คือมีเกียร์แท้จริงปรับระดับได้ สอง ระดับเหมือนสว่านเลยครับผม บางท่านอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเกียร์หนึ่งจะช้าไปแล้วก็เกียร์สองจะเร็วไป ก็จำเป็นจะต้องใช้นิ้วควบคุมความเร็วรอบตลอดเวลา แต่บางคนอาจจะชอบเพราะว่าเกียร์หนึ่งขันช้า แล้วก็สามารถใช้เกียร์สองในการเจาะแทนสว่านได้เลย และผมขอแนะนำเกร็ดการใช้งานไขควงไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆครับผม หนึ่ง เราสามารถใช้ไขควงไฟฟ้าในฐานะไขควงมือได้โดยการบิดโดยไม่ต้องเปิดให้เครื่องทำงาน ข้อสองคือเราสามารถซื้อข้อต่อแม่เหล็กแบบนี้มาใส่ ทำให้เราเปลี่ยนดอกได้ง่ายและก็เร็ว โดยได้ระยะความยาวหน้าเครื่องเพิ่มด้วย ข้อสาม ถ้าไม่ชอบที่ดอกไขควงขยับได้ในปาก ก็ให้เอาลูกปืนเม็ดกลมหรือว่าแท่งอลูมิเนียมมาใส่เข้าไปในร่องปากเพื่อยันด้านหลังได้ ขอชี้แจงเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดในการเลือกซื้อไขควงไฟฟ้าครับผม แรงบิดสูงๆนั้นไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ใช่เป้าหมายของไขควงไฟฟ้า แรงบิดโดยทั่วไปประมาณ สอง สี่ หรือ แปด นิวตันเมตรก็เพียงพอกับการทำงานแล้วครับ อีกเรื่องหนึ่งคือความเข้าใจผิดเวลาอ่านสเปคสินค้า ผู้ผลิตมักจะแจ้งค่าแรงบิดสูงสุดของคลัตช์ที่คลัตช์จะตัดการทำงาน เช่นตัวนี้บอกว่า แปด นิวตันเมตร แต่แรงบิดของเครื่องที่ทำได้จริงๆในโหมดสว่านเนี่ยมักจะเท่ากับหรือมากกว่าสว่านโมเดลเดียวกัน โดยมากแล้วก็จะ สามสิบถึงหกสิบ นิวตันเมตร ดังนั้นไขควงไฟฟ้าเนี่ยแรงบิดล้นเหลือ สามารถเอาไปเจาะดอกใบพาย ดอกสว่าน ดอก hole saw ดอก step drill ได้ไม่มีปัญหาครับผม ไขควงคลัตช์นั้นเป็นเครื่องมือที่มีความคาบเกี่ยวในการทำงานกับเครื่องมืออื่นๆเยอะเลยขอใช้โอกาสนี้ในการเปรียบเทียบเครื่องมืออื่นๆให้ดูว่าต่างจากไขควงไฟฟ้าอย่างไร เพื่อให้เห็นตัวอย่างและเข้าใจ เปรียบเทียบไขควงคลัตช์กับสว่านไขควง ในชื่อเขาก็มีบอกว่าไขควง นั่นคือการทำงานได้เหมือนกันใช่ไหม ไม่เลยครับผม หน้าที่หลักของสว่านคือการเจาะรู สามารถใช้ขันสกรูพอได้ แต่ไม่ใช่หน้าที่หลักไม่ใช่งานประจำ หัวสว่านที่จะจับดอกไขควงเนี่ย ถ้าใช้บ่อยๆ มันจะพัง ปากจะคลายตัวเองได้ หรือว่าปากจะล็อกไม่ได้ ข้อสอง รอบหมุนของสว่านนั้นเร็วเกินไปสำหรับงานขัน ถ้าจะใช้ให้ใช้เกียร์หนึ่งในการขัน ช้าหน่อยแต่จะได้งานดีกว่า ดอกไขควงแล้วก็หัวสกรูจะเสียน้อยกว่ามาก ข้อสาม คลัตช์ของสว่านไขควงนั้นแข็งค่อนข้างมาก ยิ่งสว่านตัวใหญ่ คลัตช์ก็จะยิ่งแข็งขึ้นไปอีก สว่าน สิบแปด โวลต์ส่วนมากเนี่ยมีคลัตช์เบอร์หนึ่งที่แข็งเกินกว่าจะใช้งานกับไม้เนื้ออ่อนหรือพลาสติกได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคลัตช์ของสว่านทุกตัวนั้นมีความหยาบหรือความแข็ง สว่านขนาดเล็กบางตัวมีคลัตช์เริ่มต้นที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็มีความละเอียดคล้ายไขควงคลัตช์ แม้หน้าตาบางตัวภายนอกเนี่ยอาจจะเหมือนกัน แต่ไม่ได้แปลว่าภายในของคลัตช์เนี่ยจะเหมือนกัน สองตัวนี้อะไหล่ภายในเหมือนกันเกือบทุกอย่าง แต่ว่ามีคลัตช์ต่างกัน โดยที่คลัตช์ของตัวไขควง ดี เอฟ เนี่ยจะเริ่มต้นต่ำกว่า แล้วก็มีความละเอียดของแต่ละเบอร์มากกว่า ดังนั้นแล้วเราจึงไม่สามารถตัดสินคุณภาพของคลัตช์จากภายนอกได้ เราต้องดูกันเฉพาะกรณีครับผม ไขควงติดตั้งจุดประสงค์การใช้งานคือการขันในมุมแปลกๆ เช่นชิดผนังมากหรือว่าอยู่ด้านหลังเสา มีอุปกรณ์เสริมที่หัวจึงมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็น้ำหนักมากกว่า ราคาก็มักจะแพงกว่าหลายเท่าด้วย คลัตช์ของไขควงติดตั้งนั้นจะออกไปทางแข็งแล้วก็ช่วงการใช้งานกว้างกว่า เพื่อรองรับน็อตทั้งสั้นแล้วก็ยาวมากๆ อาจจะยาว สอง หรือ สี่ นิ้ว ความห่างของคลัตช์แต่ละเบอร์เนี่ยค่อนข้างมาก อาจจะเรียกได้ว่าคลัตช์หยาบกว่า แต่ก็ให้เข้าใจไว้ว่าการทำงานมันคนละช่วงกันครับผม ไขควงยิงฝ้าหรือไขควงผนังเบานั้นจุดประสงค์คือการขันสกรูเกลียวหยาบอย่างรวดเร็ว คลัตช์ของไขควงยิงฝ้านั้นจะทำงานเมื่อถึงความจมที่กำหนดเท่านั้น โดยไม่สนใจว่าแรงจะเท่าไหร่ ใช้สำหรับทำฝ้า ทำผนังเบา ทำหลังคา โลหะแผ่น ไม้แผ่น หรืองานที่ทำซ้ำมากๆ อยากได้งานเร็ว อยากได้สกรูจมเรียบผิว มีขนาดตัวเครื่องค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีความเร็วรอบสูงมากอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบ มันเป็นเรื่องของงานก่อสร้างงานติดตั้งซะมากกว่าครับผม ไขควงกระแทกใช้การกระแทกในการเอาชนะความฝืดในเนื้อไม้ เน้นขันเข้าให้เร็ว รักษาหัวสกรูแล้วก็ดอกไขควงไม่ให้สึก ผู้ใช้เองก็ไม่ต้องรับแรงต้าน แต่การที่ผู้ใช้ไม่ต้องรับแรงต้านเนี่ยก็แปลว่าไม่สามารถควบคุมการขันแน่นได้ด้วย การควบคุมความจมเนี่ยอาศัยการชะลอรอบเท่านั้น ไขควงกระแทกคุณภาพสูงๆรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมีโหมดอิเล็กทรอนิกส์ช่วยในการขันสกรูขนาดเล็ก แต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นงานหยาบเมื่อเทียบกับไขควงคลัตช์หรือว่าไขควงติดตั้ง จบแล้วครับเนื้อหาวันนี้ผมหวังว่าท่านจะเข้าใจและก็สามารถจำแนกการใช้งานของเครื่องมือขันประเภทต่างๆได้ ลองศึกษาลองเลือกใช้เครื่องมือการใช้งานที่เหมาะสมกับเราจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้น เพิ่มมาตรฐานของการบริการ เจอกับกุ๊กไก่ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ